อืม
ผ่าน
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 อืม
อืม
ผ่าน
สวัสดีครับเสือร้องไห้กลับมาแล้วครับมีคอมเมนต์หลายๆคนของแฟนรายการเราบอกว่าบางทีพี่ไปกินอะไรบางอย่างมันแพงเกินแล้วช่วงนี้โควิดนะอยากหาร้านที่แบบว่ามีสักร้อยหนึ่งสองร้อยอ่ะอร่อยอิ่มมีทอน วันนี้เราก็เลยมาตามใจคนดูเลยนะครับ
ร้านวันนี้เนี่ยตามปกเลยบุฟเฟ่คาราเกะหนึ่งร้อยบาท
ใครเจอร้านนี้มาวะ
กู
ถามคำเดียวมาทำอะไรแถวนี้วะ
มาเที่ยว <laughs> พบแล้วยังไม่ใช่ทางแต่ก็ยอมรับในความต่าง
นอกจากนั้นนี่คือร้านที่เรามาวันนี้ครับ MORIMOTO ซึ่งถ้าคุณดูโลโก้ปั๊บคุณจะเห็นนี่อยู่อันนึงนี่นี่พลั่วแสดงว่าขายเครื่องพวกแบบทำสวนด้วย
ตะหลิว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 ถ้ามาจะงงนิดนึงนะพอเข้ามาในซอยไม่ไม่ไกลอ่ะขวามือตึกเหมือนสำนักงานออฟฟิศเข้าไปถึงปุ๊บจะมีลิฟต์ตัวหนึ่งขึ้นไปชั้นสี่นะเปิดไปเจอร้านเลย
เมื่อไหร่ที่คุณเห็นป้าย Dream Boy แปลว่าคุณถึงแล้ว
อ่ะแปลว่าเกือบเลยไม่ใช่เลยธรรมดาเป็นพี่ผมเขาเรียกว่าเลยเถิด <laughs> ได้ข่าวว่าเปิดเมนู Dream Boy
อ่าเมมยังไม่หมดกินด้านล่างเดี๋ยวลงมาต่อได้
อ่าไปข้างบนดีกว่า
ถึงแล้วครับชั้นสี่บางทีลิฟต์อาจจะค้างบ้างหลังจากที่คุณขึ้นบันไดมาแล้วคุณเหนื่อยคุณจะได้ทานได้เยอะขึ้นแล้วพอกินเสร็จแล้วอิ่มก็สไลด์ลงไปเลยละกัน
แล้วพอเข้ามาถึงปุ๊บนะครับเราก็ได้ยินบรรยากาศความเป็นญี่ปุ่นเต็มที่เลยนะฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ญี่ปุ่นครับพี่ไทยครับเฮ้ยมาดูนี่ก่อนคุณไก่ทอดคาราเกะทานไม่อั้นท้าประลองคนกินจุคนนี้กินไปแล้วยี่สิบชิ้นเดี๋ยววันนี้ผมจะให้นัตตี้ทำลายสถิติวันนี้ด้วย
มาแล้วมาแล้วสปอตไลท์
กูขอดูขนาดก่อนไม่ใช่บอกขนาดว่าเท่านี้
เฮ้ยเอ็ดดี้ขึ้นมาถึงข้างบนแม่งมีจริงว่ะ
แล้วมีเตาแบบนี้ผมว่ามีโอโคโนมิยากิแน่นอน
อ่าดีดีดี
ซึ่งถือว่าอันนี้น่ารักมากๆนะเพราะว่านี่เป็นกิมมิคของร้านได้
ครับผม
นะครับคุณคิดดูถ้าเกิดคุณกินข้าวแล้วคุณตักอันนี้ <laughs> บาดปากชิบหายเลย
อ่ะเรื่องที่หนึ่งคือมันมีอันนี้เรื่องที่สองคือไอ้ที่เราคุยหน้าร้านอ่ะแม่งไซส์นี้
เพราะฉะนั้นพี่คนที่กินได้ยี่สิบชิ้น
เก่งมาก
พี่แม่งสุดยอด
ผมขอถอนคำพูด <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรายละเอียดของไก่ทอดที่นี่เวลาเหมือนคุณไปซื้อตามห้างแล้วมีแบบ frozen มาไม่ใช่นะ
อ่า
ที่เนี่ยเหมือนเขามีขนาดและมีการทำในแบบของเขาเอง
เฮ้ยกินก่อนร้อนๆ
หมักโอเคนะไม่ใช่ว่าเขาทำแบบบุฟเฟ่ร้อยหนึ่งแล้วเขาจะทำแบบส่งๆอ่ะ
มากินเร็ว
คนดูที่ดูถึงตอนนี้นะครับมากินได้เลยจริงๆปิดคลิปได้แล้วนะ
เฮ้ยแป๊บนึงกูใส่โฆษณาไว้ตอนหลังคลิปอยู่แป๊บนึง
เอาละเอาละดูต่อแป๊บนึงนะคือไก่ทอดคาราเกะของญี่ปุ่นเนี่ยมันต้องหมักถ้าไม่ได้หมักเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเนื้อแบบไก่ไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือไก่ที่มีความนุ่มและมีรสชาติเข้มข้นอยู่แล้ว
เหงา
อืมแล้วอย่างคือตอนแรกกลัวว่าไก่บุฟเฟ่ต์ไงคิดว่าแป้งจะแบบหนาๆไม่อันนี้บางกรอบ
อืม อืม
คือตรงกลางเป็นไก่ที่นุ่มแต่ตรงขอบเนี่ยเขาตั้งใจเอาหนังพันให้มันม้วนอยู่อย่างนี้เป็นหนังไก่ที่แบบกรอบ
อืม อันนี้คือบุฟเฟ่ต์ไหมขอเพิ่มอันนี้ซุปนะซุปข้าวเพิ่มห้าสิบบาทสรุปคือถ้าคุณกินบุฟเฟ่ต์เนี่ยมันคือร้อยหนึ่งแต่บางคนอยากได้ข้าวอยากได้ซุปมากินด้วยเพิ่มห้าสิบบาท
อ่าซึ่งซุปกับข้าวนะครับเพิ่มแค่ห้าร้อยเท่านั้นเนี่ยกำไรกำไรของร้านก็อยู่ตรงนี้แหละ
ห้าสิบห้าสิบ
สิบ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 แล้วถ้าคุณอยากกินย้ำอีกทีหนึ่งชุดไก่ทอดคาราเกะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะได้ไก่ทอดห้าชิ้นอิ่มแล้ว
อืม
อืมอืม
มาดูชุดสี่นะครับนี่คือชุดซีฟู้ดชุดแป้งทอดสามอย่างกุ้งปลาทูแล้วก็หอยนางรม
มันไม่ได้มีกลิ่นปลาทูนะปลาทูญี่ปุ่นปะเนี่ย
เหมือนจะทูญี่ปุ่นนะใช่ทูญี่ปุ่นป่ะ
มันมัน
มันไม่เหมือนปลาทูไทยอ่ะ
ใช่เพราะว่าเนื้อมันฟูกว่าแล้วก็ มีความหวานมากกว่า
คือตอนนี้ไม่มีใครกล้าฟันธงเลยว่ามันคือปลาอาจิหรือปลาทูญี่ปุ่น
อืม
หรือว่ามันคือปลาทูแบบไทยที่มาจากปลาทูธานีอะไรเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นปทุมธานี
เฮ้ยต่อไปกุ้งกุ้งกุ้ง
กุ้งก็โอเคนะครับมาตรฐาน
เฮ้ยมันมีเครื่องเคียงด้วยผมเท่าที่ผมเห็นนะขอชิมหน่อย
มันน่าจะเป็นพาสต้าซอสนะ
อืมมีไข่ต้มอยู่ข้างในแต่ผมกำลังงงว่าเอ็ดดี้นี่คืออะไรอ่ะคุณหน้าเหมือนส้มตำเลย
ฮะ
เออว่ะ
ไม่ใช่แต่มันมีเส้นพาสต้าอยู่
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เส้นยากิโซบะ
เออเออเออ
เฮ้ยคุณลองนี้คุณลองนี้
แถวนี้มีอะไรที่ทำให้พวกเราน่าฉงนอยู่เยอะเหมือนกัน
อืม
อะไรครับ
อ่า
เรามาลองน้ำจิ้มสี่ตัวพร้อมกันเลยไหมตัวนี้นะอ่าลองตรงนี้ก่อน อืม
อืม
อันนี้หวานนำ
มีความหวานเป็นหลัก
ต่อมาอันนี้เป็นแบบดูจะข้นกว่านะเหนียวเหนียวข้นๆตัวนี้
อืมเป็นมายองเนสบวกโชยุให้เดาคือหวานน้อยลงมาแต่เป็นซีอิ๊ว
คือที่เห็นเรานั่งเดากันอยู่เนี่ยทางร้านเขาก็ยังไม่มีชื่อเรียกน้ำจิ้มแต่ละตัวนะครับ
ใช่อันที่ถามดีกว่าตัวนี้ดูเป็นพริกแดงๆ
อ่า
โอ้น่าสนใจฮะ
อืม อืมเหมือนทาบาสโก้ผสมโคชูจังหน่อยๆมายองเนสนิด
เราให้ชื่อว่าทาบาสโก้โคจูจัง
ๆอืม
อืม
ทาบาโก้โคชูจังชื่อดี
อันสุดท้ายเนี่ยผมว่าอันนี้ปัญหา
อันนี้ดีกว่าที่คิด
เหมือนผงมาม่า
มันมีความแอบเปรี้ยวนิดๆมาด้วยทำให้อร่อยกว่าเค็มตอนแรกคิดว่าจะเค็มอย่างเดียว
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเป็นน้ำจิ้มที่ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน
อืมใช่
หลายอย่างเลย
น้ำจิ้มที่น่าสนใจคือตัวโคชูจังทาบาสโก้กับเกลือเปรี้ยว
ถ้ากินบุฟเฟ่ต์ร้อยหนึ่งอะน้ำจิ้มสี่อย่างแก้เลี่ยนเหมือนกันนะ
เรามาทานของที่เป็น à la carte ดีกว่านั่นคือแฮมเบอร์ก
แฮมเบอร์
ผ่าน ผ่าน ผ่าน
เฮ้ยชอบเหรอ
คืองี้ที่พี่เอ็ดน่าชอบข้อหนึ่งคือหวานแล้วข้างในมีแอบใส่เนยมาด้วยมันมีความมันอยู่กินง่าย
ผ่าน
ร้านนี้ความแปลกเยอะมากนอกจากน้ำจิ้มที่ไม่มีชื่อแล้วครับยังมีพาสต้าที่โปะด้วยส้มตำก็มาลองกินเองและไอ้มันบดพวกนี้ของเครื่องเคียงต่างๆพาสต้าส้มตำเนี่ยเติมได้เรื่อย
อ่า
อืม
ๆอันนี้ดีกว่า
อ่า
เนื้อวากิวดำ อืม อืม อืม
สมกับเป็นร้านที่เป็นเทปันยากิอ่ะ
อืมมีรสเนื้อค่อนข้างเข้มข้นแฮะ
อืม
กลมกล่อมเพราะจานนี้ราคาหกร้อยเก้าสิบบาทสมเหตุสมผล
แล้วก็ปริมาณก็ไม่ได้น้อยขอพูดถึงซุปหน่อยครับร้านนี้ปกติเนี่ยซุปร้านญี่ปุ่นก็จะเป็นซุปมิโซะซึ่งผมเองอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบทานมิโซะซุปเวลาผมมาร้านญี่ปุ่นเนี่ยผมชอบซุปแบบนี้คือซุปไข่ให้คุณคิดถึงการแบบเอาน้ำซุปมาแล้วคุณตอกไข่ไปแล้วคุณก็รวนแบบอ่อนๆอยู่อ่ะมันจะมีแบบเป็นฟองฟองไข่อยู่แบบนี้
อ๋อ
อร่อย
อร่อย
ทาน ต่อไปนะครับเป็นดินแดนสนธยา
อ่า
ซึ่งช่วงนี้สนับสนุนโดยนัตตี้อาหารแปลกๆอาหารที่ไม่ได้เป็นแบบอาหาร mass mass เจอกับพี่แนทนัตตี้ดินแดนสนธยา
อันนี้หอยนางรมเนาะ
ครับ
อืม
อืม
มันก็เป็นหอยอ่ะ
เฮ้ย เอาไปเรียบเรียบร้อย
ผ่าน
เฮ้ยคุณกินข้างหน้าคุณหน่อยดิ
โคโรเกะไส้ครีม
โอ้
เราน่าจะวางน้องเขาทิ้งไว้นานเกินไปโคเก้มันต้องร้อนๆหน่อยข้างในอ่ะ
กัดมาต้องลวกปากนิดๆอ่า
เออกัดมาต้องแบบต้องแบบ
และนี่คือบูตะธรรมะนะคะ เป็นพิซซ่าญี่ปุ่น
อ่าเฮ้ยแป๊บนึงผมขออนุญาตหั่นให้เอ็ดดี้ดีกว่าชิ้นมันอย่างนี้ใช่ไหมเอ็ดดี้
ลอง อ่า
อย่างนี้ถูกไหม
อ่า นั่นไง ให้มันสมมาตรกันหน่อยดิ
อืม
อร่อย
ความไม่สมมาตรของพิซซ่าได้ข่าวคุณก็มีเรื่องราวที่แบบเจ็บปวดอยู่เหมือนกัน
ล่าสุดครับสร้างบ้านแล้วช่างปูกระเบื้องห้องน้ำอ่ะคุณเห็นลายเส้นตรงนี้ไหมให้คิดว่านี่เป็นกระเบื้องแผ่นหนึ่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 งเส้นบนผนังเนี่ยวิ่งอย่างนี้แต่พอลงมาที่พื้นอ่ะเส้นมันไม่บรรจบกับกระเบื้องพื้นมันเหลื่อมกันแบบห้าเซนอ่ะเหลื่อมให้เหมือนแบบอ่ะกูอยากดูมึงทุรนทุราย แล้วเดินเขาเดินเข้าไปดูกับผู้รับเหมา ไปเรียกช่างกระเบื้องมาหน่อยครับ ไปเรียกช่างกระเบื้องมาหน่อย
มันทรมานใจไหมอย่างเงี้ย
ไม่กล้าเปิดรูปดูด้วยซ้ำ
ได้ข่าวว่าเอมม่าเขาเป็น
เอมม่าเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วคือไปที่บูธของ Nespresso เขาจะมีแบบขายเขาเรียกว่าอะไรนะ
แคปซูลแคปซูล
แคปซูลเออ
แล้วมันจะเรียงสวยๆหน่อย
แล้วมันมีอยู่อันนึงมันแหย่ไม่เหมือนคนอื่นเขาอะเอมม่าเดินไปเลยตรงดิ่งเข้าไปเลยแล้วแบบจิ้มเข้าไป ให้เท่ากับเพื่อนๆแล้วก็เดินกลับมา
คุณรู้สึกไงบ้าง
ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งคือตอนที่พี่เอสอ่ะเขาจะไปชอบนอนที่คอนโดผมมีวันหนึ่งผมก็ไปเล่นดนตรีกับลิปตาอะไรเงี้ยแล้วพี่เอสก็อยู่ที่ห้อง
ครับ
กลับมาปุ๊บห้องสะอาดเรียบร้อยเลย พี่เอสคงทนไม่ได้ก็แบบเก็บไอ้นี่เก็บไว้ทำไมวะเอาไปทิ้ง
ทิ้งแบบไม่ถามเจ้าของห้องด้วย
เฮ้ยครับ
ครับ
อุ้ยแป๊บนึงนี่อะไรครับ
อันนี้เป็นไก่ครับ ไก่สำหรับเวลาเราอยากได้เพิ่ม
อยากได้ไก่ก็โอ๊ะ แปลว่าเอาไก่เพิ่ม โอ้
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยมีเสียงตอบรับด้วย
พอเราบีบปุ๊บข้างนอกมีการเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยดีอันนี้เจ๋งเลยอันนี้เจ๋งเลยขอบคุณครับ
ตอนนี้กำลังจะเริ่มลงยากิโซบะสูตรพิเศษให้นะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ว่าความเผ็ดอยู่ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบไม่ทราบว่าจะ
อ้าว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 เฮ้ยได้เวลาแล้วมั้งไอ้แดก
อยากรู้เหมือนกันเว้ยว่าเผ็ดแค่ไหนเว้ย
โทษนะสิบนี่เผ็ดขนาดไหนครับ
นรกแตกได้นะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนเคยสั่งเบอร์สิบไหมครับ
มีครับ
แล้วเป็นไงบ้างครับ
ไม่หมด
เฮ้ย
มีครับผมขอเลยฮะเบอร์สอง
อย่าแผ่วดิ
อ๋อเหรอ
อุ้ยมาแล้ว
ยากิโซบะความเผ็ดระดับสองนะครับ
เอาความเป็นระดับสองขอบคุณนะครับไหนพวกคุณทานก่อนพวกเด็กๆกินเด็กๆเอ้าเชิญ
อุ้ยเอาแล้วนะนี่ความเผ็ดเท่ากับพวกก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วนะ
เฮ้ยเผ็ด
พวกบะหมี่กึ่งเกาหลีอะที่มันเผ็ดมากๆอะนี่เท่าแล้วนะนี่เท่าแล้ว
นี่เท่าแล้ว นี่คืออร่อยพอละเผ็ดแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ยเราเราเราเบรกเขาก่อน
for YouTube คุณดูอยากดูใช่ไหมครับอยากไปอยากได้กันงึกๆเลยตอนเนี้ย
ดีไม่ดีลองเบอร์หนึ่งก็อาจจะแบบเพลินๆ
เพลินๆพอ
เออ
แต่ไม่ต้องตกใจนะถ้ามาที่นี่คือถ้าเราบอกว่าไม่เผ็ดพนักงานเขาจะมีเหมือนแบบเป็นประเพณีปฏิบัติของเขาคือถ้าคุณพูดว่าไม่เผ็ดเขาจะ
อุ้ยอย่า ครับผม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่ควันมาแสบตาเลย <laughs> เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยจริงๆไม่ไม่ได้พูดนี่ไม่ได้พูดเล่นนะหยิบไปทางไหนก็มีพริก
อืม
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
มาแล้วกูโดนแล้ว
เห็นป่ะ
ไม่ต่างจากสองมากนักนะ
ความเผ็ดของจานทั้งหมดอยู่ที่พริกแห้งถ้าคุณเคี้ยวโดนพริกแห้งเบอร์สองหรือเบอร์ไหนก็เผ็ดอันนี้ถือว่าเผ็ดเลยและถ้ากินโดนพริกเผ็ดมาก
สำหรับคนที่กินเผ็ดไม่เก่งอันนี้ยังพอทนได้อ่ะอันนี้ยังพอทนได้
อ่า ใช่เพราะผมรู้สึกยังพอพอไหวอยู่
ถ้าตีเป็นกราฟนะเบอร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเส้นเขาไม่ใช่อย่างนี้เขาไม่ได้เริ่มจากแกนศูนย์ ศูนย์เขาน่าจะมาเริ่มตรงนี้เพราะเบอร์สองเขามาถึงเผ็ดเลยเบอร์สิบ
มา
ไปแล้วไปแล้วเพี้ยนไปแล้ว
โอ้ย มาช้าแต่มานะมันเผ็ดไปถึงไอ้นี่เลยอะอะไรนะอีพีก็ทิสอะ ไอตัวที่ปิดท่ออากาศท่ออาหารอะ
เหมือนมันเผ็ดจนไม่อร่อยแล้วอะมันเริ่มขมแล้วอะเผ็ดไปอะ
ขอโทษนะเหงื่อแม่งออกออกหัวเลยอะ
กินไหวแต่ต้องกินอย่างช้ามากๆประมาณชั่วโมงนึงอะจะหมดอะ
แล้วมันมาช้าด้วยไงมันไม่ใช่เผ็ดเหมือนแบบกินเข้าไปปั๊บเผ็ดเลยมันจะเป็นเผ็ด แฮ่
ผมพูดกับคนกินเผ็ดถ้าคุณกินต้มตำแบบใส่พริกสิบห้ายี่สิบเม็ดคุณกินได้สู้ได้จานนี้สู้ไหวแต่เผ็ดจริงๆไม่เชื่อใช่ไหมณเดชน์ณเดชน์เนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่กินเผ็ดเหมือนกันณเดชน์บอกกินส้มตำใส่พริกกี่เม็ด
ก็สิบได้ครับ
อ่าสิบเม็ดนะอ่าลองดู
เฮ้ยอย่างนี้ได้สบาย
กินพริกด้วย
เผ็ดครับเผ็ดแต่มันยังค่อยๆมา
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
อ่ะเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
ต้องรอต้องรอก่อน
ให้คำหนึ่ง
อ่า ผมว่าได้ผมบอกว่ากินได้จริงๆกินได้เออ
อืมเผ็ดครับแต่ถ้าถามผมอะถ้าคนกินเผ็ดได้จริงๆอะ
กินได้
กินได้
เออ thank you นะเดชน์
เดี๋ยวผมขอต่อนะพี่
แต่ลืมว่าที่นี่เนี่ยที่เน้นย้ำเลยที่นี่ควรจะมากิน สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงครึ่ง
ครับผม
วันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นที่จะมีบุฟเฟ่ไก่คาราเกะแบบนี้
อ่า
แล้วก็อย่าลืมมาชิมเมนูอื่นเขาด้วยมีอีกหลายเมนูที่น่ากิน
อืม
คนญี่ปุ่นเนี่ยเขามีวิธีการโฆษณาที่น่าสนใจ
ยังไงครับ
เขาจะเหมือนกล่อมประสาทคุณไปนิดๆคุณเดินเข้าไปแล้วคุณเปลี่ยนโต๊ะเนี่ยจะมีเมนูรูปต่างๆมาแปะแปะแปะเต็มที่ไปหมด
แล้วผมชอบอย่างหนึ่งผมชอบภาษาญี่ปุ่นแปลไทยอ่ะผมชอบมันเป็นเสน่ห์แบบมันกลายเป็นภาษาที่มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไปแล้วอ่ะก็จะเขียนว่ากิมจิผักดองแสนอร่อยต้องลองสูตรพิเศษมันจะมีคำแบบ
ใช่
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่ะ
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
เออเออเออ
ปลาไหลย่างกระเทียมสุดแกร่ง
เห็นไหม
ก็แปลกแล้วก็แปลกแล้วก็แปลกแล้วแปลกแล้วแหละถ้าเป็นร้านไทย
คือก็แปลก สุดแกร่งคือปลาแกร่งหรือกูแกร่งหรือกูแกร่ง ฮะ
สวัสดีครับอีกทีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไฮไฮ
สวัสดีครับผม
มีมีอะไรจะฝากถึงคนดูที่ดูอยู่ไหมครับวันนี้
普通は、えー、休みなしでやってますけれども、今あの コビッド のために月曜日から土曜日、ランチはじゅういちじからにじまでです。えー、夜の営業はごじからじゅうにじまでやってます。ぜひよろしくお願いいたします。
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณมากครับขอบคุณ
บ
สวัสดีครับผม
ครับ เอามาอุดหนุนกันนะ
ありがとうございました。
วันนี้ก็เอาใจคอมเมนต์ของแฟนๆที่บอกว่าพี่พาไปกินอะไรที่แบบจับต้องได้หน่อยให้มันเข้ากับสถานการณ์เศรษฐกิจตอนนี้หน่อย
ไม่ได้มีแค่นี้นะเดี๋ยวจะพาไปกินอีกให้รู้ว่าเมนูแบบดีๆหรูๆอ่ะก็มีแบบราคาลดทอนลงมาเหมือนกัน
เออ
แต่แน่นอนนะว่าคุณภาพก็สมเหตุสมผลด้วย
อื
หรือคนดูมีร้านไหนแนะนำช่วยพิมพ์บอกหน่อยดิ
เออ
ว่าบางทีเราไม่รู้ไงเกิดใกล้บ้านคุณมันมีอะไรอร่อยๆพิมพ์นิดนึงนะ
เผื่อว่าแถวบ้านคุณมันมีร้านอร่อยที่ราคาแบบดีคุณช่วยเพื่อนๆที่เหมือนแบบเขากำลังฝืดเคืองกันอยู่ตอนนี้หน่อยบอกว่าเฮ้ยชี้เป้ามากินนี่ดีมากินนี่อะไร
แล้วเราไปกินเราไปกินร้านที่คุณแนะนำเราจ่ายตังค์ด้วยเราไปอุดหนุนเออ
อ่า
มามามาอุดหนุนกัน
อ่าโทษนะฮะจ่ายตังค์ร้านนะไม่ใช่จ่ายตังค์มึงนะ เอาพี่ครับค่าแนะนำ ตีเลยนะ
ไปอิ่มแล้วเฮ้ยไปเราไปเที่ยวต่อดีกว่า ไปฮอตเมลดีกว่าเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายจ้า
ไปฮอตเมล หรือไป
We your dream boy oh we make you happy yeah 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 เอางี้เดี๋ยวเราสั่งไก่เพิ่มโดยการที่เราไม่บีบแต่เราทำเสียงให้เหมือนในตัวนี้ดังๆพร้อมกันสี่คนดูดูว่าเขาจะเชื่อกันไหมโอเคสาม สอง หนึ่ง
ไม่ได้ว่ะเขาไม่ให้
มาแบบซิทคอม
หลังจากที่เราได้ถ่ายไปนะครับพี่แนทก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับพบว่ามีโปรโมชั่นใหม่ด้วยนั่นก็คือบุฟเฟ่ต์นะครับสามเก้าเก้าทานได้ไม่อั้นในเวลาเก้าสิบนาทีนะครับในเมนูทั้งหมดเนี่ยนะครับก็มีของโอโคโนมิยากิเป็นในหมวดของยากิโซบะกระทะร้อนของทานเล่นนะครับมีสลัดมีข้าวซุปด้วยสายบุฟเฟ่ต้องมาลองถ้าใครที่แบบรู้สึกว่าฉันยังแบบยังไม่พอใจคุณสามารถเพิ่มสเต็กเข้ามาได้ด้วยนะครับก็จะสี่เก้าเก้านะครับจะเป็นแฮมเบอร์ก็เป็นห้าห้าห้านะครับถ้าเป็นลูกเต๋านะครับก็ห้าเก้าเก้าแล้วก็ยังมีบุฟเฟ่ต์เครื่องดื่มด้วยนะครับราคาแค่สองเก้าเก้านั้นยังไงใครสนใจก็อย่าลืมตามมากินกันนะ